ครับก็ต้นนี้ก็ เข้าลวดมาเรื่อยๆครับโดยอาจารย์อเนกนะครับ ครับอันนี้นะครับสำหรับอาจารย์อเนกก็เข้าลวด ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับเพื่อจะขึ้นไปสู่ทาง เป็นยอดนะครับยอด หรือว่า main นะครับของเขา กิ่งหลักนั่นแหละนะครับ ก็พัน ขึ้นไป นะฮะใช้ความพยายามนิดนึงนะครับเพราะว่า รายละเอียดเขาเยอะนะครับ ค่อยๆพันขึ้นไปนะฮะ เนี่ย ครับทางนี้ก็ อาจารย์อเนกนะครับก็เข้าลวด เพิ่มอีกเส้นหนึ่งครับ สำหรับกิ่งนี้แล้วก็ แยกออกมาตรงนี้นะครับ ครับสำหรับกิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ต้องเข้าลวดให้ให้อีกนะครับเพื่อที่จะบังคับฟอร์มให้ให้ไปในทิศทางที่ตามสรีระของไม้นะครับ สำหรับอาจารย์อเนกนะครับตอนนี้ เริ่มเข้ารูปเข้าร่างขึ้นมาและเริ่มสวยแล้วนะครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับของอาจารย์อเนกบอนไซนะครับก็ เริ่ม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนะ มีการเข้าลวดเสริมเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ แต่ ตัด ยอดตัดปลายบางส่วนออกไปบ้างของแต่ละกิ่งเพื่อให้เขาแตกใหม่นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับอาจารย์อเนกบอนไซ แห่งศรีราชาครับ สำหรับอาจารย์อเนกนะครับก็ยังต้องต้องมาเข้าลวดซ้ำอีกนะครับเนี่ยนะฮะ ทั้งที่กิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้าไปแล้วซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อจะปลีกออกมาเป็นกิ่งเล็กเนี่ยนั่นคือกิ่งเล็กๆเราเราก็ต้องเข้าให้ให้ให้ครบนั่นแหละนะครับ เพื่อจะจับบิดได้ฮะแล้วก็แยกออกมาใส่กิ่งนี้ทีนี้กิ่งเล็กๆเนี่ยนะครับ ต้องเข้าหมดทุกกิ่งแหละ ไม่งั้นก็ไม่สามารถจัดช่องไฟได้ฮะเนี่ยเข้าให้เรียบร้อยครับทุกกิ่งเลยครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับหนองแหนโซโคต้นนี้ ก็เป็นอันว่าการเข้าลวดบังคับฟอร์มวันนี้ เสร็จสิ้นแล้วนะครับโดยอาจารย์อเนกบอนไซนะครับอ่า ก็ขอบคุณครับอาจารย์อเนกบอนไซจากศรีราชา สำหรับวันนี้ต้นนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ